พระเจ้าสถิตกับท่าน และสถิตกับท่านด้วยพี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในเช้านี้นะครับพระคำของพระเจ้าอยู่ใน พันธสัญญาเดิมนะครับอยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติครับ บทที่8ครับ ข้อที่10ถึงข้อที่18นะพี่น้องมีพระคัมภีร์นะครับเราเปิดแล้วเรา อ่านไปด้วยกันนะครับ นะอยู่ในเฉลยธรรมบัญญัตินะครับพันธสัญญาเดิมนะครับบทที่8ครับข้อที่10ถึงข้อที่18ผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐาน2011นะครับ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่8ครับข้อที่10ท่านจะได้รับประทานจนอิ่ม และจะสรรเสริญพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ในเรื่องแผ่นดินดีซึ่งพระองค์ประทานแก่ท่านนั้น ข้อที่11ครับแต่จงระวังตัว เกรงว่าจะลืมพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน โดยไม่รักษาพระบัญญัติกฎหมายและกฎเกณฑ์ของพระองค์ ซึ่งข้าพเจ้า บัญชาท่านในวันนี้ เกรงว่าเมื่อท่านได้รับประทานจนอิ่ม ได้สร้างบ้านดีๆและได้อาศัยอยู่ในนั้น และเมื่อฝูงโคและฝูงแพะแกะของท่านทวีจำนวนขึ้น เงินทองของท่านทวีมากขึ้น และทุกสิ่งที่ท่านมีอยู่ก็ทวีขึ้น แล้วใจของท่านจะผยองขึ้น และลืมพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ผู้ทรงนำท่านออกจากแผ่นดินอียิปต์คือออกจากแดนทาส ผู้ทรงนำท่านมาตลอดถิ่นทุรกันดารใหญ่น่ากลัว ซึ่งมีงูแมวเซาและแมงป่อง และดินแห้งแล้งไม่มีน้ำผู้ประทานน้ำจากหินแข็งแก่ท่าน ผู้ทรงเลี้ยงท่านด้วยมานาในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งบรรพบุรุษของท่านไม่รู้จัก เพื่อพระองค์จะทรงทำให้ท่านถ่อมใจ และทรงทดสอบท่าน เพื่อทำให้เกิดประโยชน์แก่ท่านในบั้นปลาย จงระวังให้ดี เกรงว่าท่านจะนึกในใจว่า กำลังและเรี่ยวแรงของข้านำทรัพย์นี้ที่มีค่านี้มาให้กับข้าข้อที่18ครับ ท่านจงระลึกถึงพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานกำลังแก่ท่าน ที่จะได้ทรัพย์สมบัตินี้ เพื่อพระองค์จะทรงดำรงพันธสัญญา ซึ่งทรงปฏิญาณต่อบรรพบุรุษของท่านดังวันนี้ พี่น้องครับพระคัมภีร์ในเช้านี้ครับในพันธสัญญาเดิมนะครับเฉลยธรรมบัญญัติ เป็นเหมือนกับคำเทศนาครับ ของโมเสส สิ่งที่โมเสสเตือนใจโอวาทสุดท้ายของท่านครับ นะก่อนที่ ชุมนุมชนอิสราเอลนั้นจะข้ามนะจากแม่น้ำจอร์แดนนะครับเข้าไปในแผ่นดินแห่งพันธสัญญาพี่น้องครับนะ โมเสสได้ ทบทวน นะบทบัญญัติทั้งหลายครับและวันนี้เป็นคำกำชับของท่านครับ นะเตือนชุมนุมชนอิสราเอลครับ ว่าเมื่อวันตอนนี้เขาลำบากอยู่ นะเดินทางผ่านถิ่นทุรกันดาร นะและเมื่อเขาเข้าไปในแผ่นดินคานาอัน โมเสสเตือนเขาครับ ว่าชีวิตของเขาในนั้นเขาจะสุขสบายขึ้น พระเจ้าจะอำนวยพระพรกับเขานะ พระคัมภีร์บอกนะครับ ท่านจะรับประทานจนอิ่มข้อที่ 12 โมเสสบอกไว้เลยครับ นะเข้าไปในนั้นพระเจ้าประทานแผ่นดินแห่งพันธสัญญาให้ เขาจะมีที่ดินเป็นของตัวเองครับ นะที่ดินดีนะเขาจะมีเรียกว่าทำกสิกรรมเลี้ยงสัตว์ นะจากเดิมเป็นทาสในอียิปต์ แล้วก็ต้องมาเร่ร่อนในถิ่นทุรกันดาร 40 ปี พระเจ้าเลี้ยงดูเขาด้วยมานาและน้ำจากหิน เมื่อบัดนี้ครับบัดนี้นะครับ เมื่อพระเจ้าจะอนุญาตให้เขาเข้าไปยึดแผ่นดินแห่งพันธสัญญาครับแผ่นดินคานาอัน เขาจะมีที่ดิน เขาจะปลูกทำการเกษตร เขาจะมีบ้านถาวรของเขา นะไม่ต้องเร่ร่อนแล้วนะครับ โมเสสบอกครับ เกรงว่าเมื่อท่านรับประทานจนอิ่ม โมเสสบอกอย่าลืม อย่าลืมพระยาเวห์ข้อที่ 11 ครับ ท่านจงระวังตัวและอย่าลืมพระยาเวห์ นะเกรงว่าเมื่อท่าน ได้รับประทานอิ่ม ได้สร้างบ้านดีๆข้อที่ 12 ครับ ได้อาศัยอยู่ในนั้น ฝูงโคฝูงแพะฝูงแกะทวีจำนวนขึ้น แน่นอนเงินทองทรัพย์สินก็ทวีขึ้น ทุกสิ่งที่ท่านมีก็ทวีขึ้น ข้อที่ 14 ครับเตือนครับ ใจของท่านก็จะเย่อหยิ่งมากขึ้น และลืมพระเจ้าครับ ลืมพระยาเวห์พระเจ้าพระองค์นี้ที่นำเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์ นะและโมเสสก็ทบทวนเขาครับว่าที่ผ่านมานั้นพระเจ้าดูแลพวกเขาอย่างไรพี่น้อง โมเสสพูดต่อในข้อที่ 18 นะครับ ว่า บางทีเมื่อสุขสบายแล้วเขาลืมพระยาเวห์ครับเขาคิดในใจว่ากำลังและเรี่ยวแรงของข้านำทรัพย์นี้มาให้ข้าเอง นะเราเก่งเองครับเราทำทุกอย่างด้วยกำลังของเราเอง นะไม่มีใครมาช่วยเราหรอกพระเจ้าที่ไหนไม่มีเราทำด้วยตัวเราเองเพราะเราฉลาดเพราะเรามีกำลัง นะครับนะเพราะเราขยันนะครับนะอันนี้ข้อที่ 17 โมเสสบอกครับระวังให้ดีครับอย่าคิดแบบนั้นในใจ ข้อที่ 18 โมเสสบอกครับ นึกถึงพระเจ้าไว้เพราะพระเจ้าพระองค์นี้แหละเป็นผู้ที่ประทานกำลังให้ท่านประทานสติปัญญาให้ท่านประทานโอกาสให้กับท่าน หยิบยื่นโอกาสให้ นะ เป็นผู้ที่ประทานกำลังเพื่อท่านจะได้ทรัพย์นี้ข้อที่ 18 บอกครับ นะเพื่อ ที่เมื่อเราไม่ลืมพระเจ้าพระเจ้าไม่ลืมเราครับพระเจ้าจะยังคงดำรงพันธสัญญา ที่ปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษของท่านดังวันนี้พี่น้องครับนั่นคือ บริบทครับที่โมเสสนั้นได้เตือนชุมชนอิสราเอลพี่น้องครับ พี่น้องประวัติศาสตร์ก็ยืนยันนะครับว่าคำเตือนของโมเสสนั้นก็กลายเป็นจริงพี่น้องครับ อิสราเอลนั้นในที่สุดก็หลงลืมพระเจ้าครับ เนี่ยเมื่อเขาสุขสบายเมื่อเขาร่ำรวย นะอาณาจักรเหนือนะพี่น้องครับในโฮเชยาบอกไว้นะครับ เมื่อเขาร่ำรวยที่พระเจ้าอวยพรเขาเขากลับเอาความร่ำรวยของเขานั้น ไปไหว้รูปเคารพ นะแล้วก็เรียกว่าตอบสนองกิเลสตัณหาของตนเองและหลงลืมพระเจ้าเลย นะในโฮเชยาบทที่10พี่น้องครับบอกงี้นะครับว่าจิตใจของเขานั้นก็เรียกว่า ไม่ซื่อตรงต่อพระเจ้าอีกแล้วเขาแบ่งใจเขาปันใจครับนะเขาปันใจ ให้กับพระอื่นเขาเอาทรัพย์สินที่พระเจ้าอวยพรเขา แทนที่จะมานมัสการพระเจ้าแทนที่จะใช้เพื่อเป็นพรให้กับคนอื่น เขากลับคิดว่าเป็นของตัวเองครับ และบำรุงบำเรอตัวเอง แล้วก็นำทรัพย์สินนั้นไป กราบไหว้บูชาพระของคานาอันพี่น้องครับนะพระอื่นที่ไม่ใช่พระยาเวห์หลงทางไปเลยพี่น้องครับก็เกิดขึ้นจริง นะและในที่สุดครับนะพระเจ้าก็ต้องพิพากษานะครับก็ตกเป็น อัสซีเรียนะพี่น้องครับนะมาอาณาจักรเหนือก็แตกพ่ายไปนะในโฮเชยาบทที่10นะพี่น้องครับนะ พี่น้องครับพระคัมภีร์ตอนนี้เตือนอะไรเราพี่น้องครับสอนอะไรเราพี่น้อง พี่น้องประการแรกเลยนะครับ วินัยฝ่ายวิญญาณครับ ผมอยาก ย้ำเตือนพี่น้องนะครับแน่นอนวินัยฝ่ายวิญญาณนั้นมีหลายมิติ นะพูดถึงการเฝ้าเดี่ยวการเข้าเฝ้าพระเจ้า นะครับการเรียกว่า อ่านพระคัมภีร์ การอธิษฐานภาวนานะครับ พี่น้องครับนี่เป็นวินัยฝ่ายวิญญาณพี่ขอบคุณพระเจ้านะครับ แต่ความจริงมีวินัยฝ่ายวิญญาณอีกอันหนึ่งครับที่สำคัญมากเลยพี่น้องครับ การนับพระพร นะและการไม่หลงลืมพระเจ้าครับ เราเป็นสิ่งมีชีวิต ที่มักจะหลงลืมโดยเฉพาะยิ่งนะครับหลงลืมคนที่เขาทำดีกับเราพี่น้องครับเราลืมง่ายมาก เราลืมง่ายนะครับพี่น้องครับ บางทีเราลืมไปเลยนะครับว่าคนนี้เขาเคยทำอะไรกับเราไว้ในสิ่งที่ดีให้กับเราเราหลงลืมครับ เรามักจะจำเฉพาะคนที่ทำไม่ดีกับเราครับว่าเรานั้นเราเจ็บใจเราจำแม่นเลย แต่บางทีคนที่ทำดีกับเราคนที่หยิบยื่นสิ่งดีให้กับเราคนที่มีพระคุณกับเราครับ หลายต่อหลายครั้งครับเราหลงลืมคนนั้นครับแล้วเราทำให้คนนั้นเจ็บช้ำน้ำใจด้วยในที่สุดในเวลาต่อมา พี่น้องครับโมเสสสอนเราครับ นะวินัยฝ่ายวิญญาณอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากเลยครับเราต้องรู้จักนับพระพร เราต้องรู้จักมองย้อนกลับไปครับและระลึกถึงพระคุณของพระเจ้าครับ ที่นำเรามาจนถึงวันนี้พี่น้อง ครับลองนึกถึงสิครับวันแรกที่เราพบพระเจ้า เราพบพระเจ้าพระเจ้าตรัสกับเรายังไง เรารับสันติสุขของพระเจ้าแบบไหน อย่างไร นะความรักของพระเจ้าเทเข้ามาในใจเราอย่างไรพี่น้องครับพี่น้องนึกถึง วันแรกได้ไหมครับที่เราต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเรา วันที่เราตื่นเต้นครับ นะเมื่อพระเจ้าทำการอัศจรรย์และยิ่งใหญ่ พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเราในบางเรื่องที่เรารู้ว่ามีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่จะเข้าใจและเป็นผู้ที่ทำได้ เราจึงมาเชื่อวางใจในพระเยซูถูกไหมพี่น้องครับ แต่หลายต่อหลายครั้งเมื่อเราดำเนินชีวิตคริสเตียนไปเรื่อยๆเราหลงลืมพระเจ้าครับ โดยเฉพาะยิ่งนะครับเมื่อเราสบายขึ้น เมื่อก่อนอาจจะ อาจจะไม่สุขสบายขนาดนี้ นะวันนี้มีบ้านใหญ่โตมีบ้านสุขสบายมีสิ่งอำนวยความสะดวกมีรถขับมีบ้านหลังใหญ่โตนะครับเมื่อก่อนอาจจะไม่มีนะพึ่งพาพระเจ้าตอนเป็นนักศึกษานักเรียนต้องขึ้นรถเมล์ต้องลำบากนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างวันนี้สุขสบายครับนะ มีงานการงานที่มั่นคงรายได้ที่ดี นะมีงานที่มากมายนะมี บ้านหลังโตขับรถยนต์นะมีครอบครัวที่อบอุ่น หลายต่อหลายครั้งครับเมื่อเราอยู่ในสภาพแบบนี้แล้วเราหลงลืมพระเจ้าเลยพี่น้องครับเราไม่ได้มาโบสถ์อีกแล้ว เมื่อก่อนมาโบสถ์ตอนเป็นนักศึกษามาโบสถ์ทุกอาทิตย์ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อีกแล้วครับมาก็ต่อเมื่อ มีภาระต้องมารับผิดชอบหรือมาก็ต่อเมื่อ เรียกว่า มาได้อันไหนไม่สะดวกใจไม่มานะปวดหัวนิดหน่อยก็ไม่มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือมีธุระนิดนึงก็ไม่มานะอันนี้ก็เป็นภาพนะครับพี่น้องครับเราหลงลืมพระเจ้าครับ นะเราหลงลืมคนที่รักเราคนที่ประทานพระคุณให้กับเราเหมือนอิสราเอลครับ นะที่โมเสสเตือนเขาอย่าลืมพระเจ้า ที่พระเจ้าพาเขาออกจากการเป็นทาสในอียิปต์ดูแลเขาตลอดถิ่นทุรกันดารด้วยมานาพระคัมภีร์บอกนะครับผู้ทรงเลี้ยงท่านด้วยมานาในถิ่นทุรกันดารข้อที่16นะแล้วบอกครับว่าประทานน้ำให้ นะประทานน้ำจากหินแข็งให้กับท่านข้อที่15พี่น้องครับ อิสราเอลหลงลืมพระเจ้าครับในที่สุด เมื่อเขาสุขสบายพี่น้อง เหมือนกันอย่างที่ผมบอกนะครับวินัยฝ่ายวิญญาณครับเราต้องไม่หลงลืมพระเจ้าพี่น้องครับ แล้วเราต้องนับพระพรพระเจ้าและไม่หลงลืมครับ และยังคงเป็นลูกที่สัตย์ซื่อกับพระเจ้า ไม่ว่าเราจะมีชีวิตที่สุขสบายอย่างไรก็ตามพี่น้องครับ หรือไม่ว่าเราจะมีชีวิตที่ยากลำบากเพียงใดก็ตามด้วยพี่น้องครับ พี่น้องการเดินทางกับพระเจ้าไม่ได้ว่ามันเราจะสุขสบายอย่างเดียวนะครับ จะมีช่วงเวลาที่เราอยู่บนยอดเขาเลยมีความสุขมากและจะมีช่วงเวลาครับที่เราอยู่ในหุบเขาเงามัจจุราชพี่น้อง แต่ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอยู่บนยอดเขาที่มีความสุขหรืออยู่บนในหุบเขาเงามัจจุราช เรารู้ครับพระเจ้าไม่ทิ้งเรา และพระเจ้าแสนดีพระองค์นี้ ดูแลเราเป็นอย่างดีพี่น้องครับเราอย่าหลงลืมครับ นะพระคุณของพระเจ้า และต้องยิ่งเดินกับพระเจ้าต้องยิ่งรักพระเจ้าพี่น้องครับ ต้องยิ่งรักพระเจ้าต้องยิ่งสัตย์ซื่อครับวันอาทิตย์มานมัสการพระเจ้าทุกวันอาทิตย์อย่างสัตย์ซื่อเพราะเรารักพระเจ้า เราอยากมานมัสการพระเจ้าทุกวันอาทิตย์ในคริสตจักรในชุมชนของพระเจ้าอาเมนนะพี่น้องครับ อาเมนนะครับนะอย่าให้เราหลงลืมพระเจ้าครับ เพราะวันหนึ่งเมื่อเราหลงลืมพระเจ้าเหมือนอิสราเอลนะครับ มันจะค่อยๆห่างจากพระเจ้าไปเรื่อยๆพี่น้องครับ จะห่างไปเรื่อยๆแล้ววันนั้น เมื่อการพิพากษามาถึงครับ การพิพากษาจะแรงมากพี่น้อง นะพระเจ้ารักเราครับพี่น้องครับพระเจ้าปรารถนาจะพาเรากลับมาหาพระองค์ นะรำลึกถึงความรักของพระองค์ นะวินัยฝ่ายวิญญาณสำคัญครับ หนึ่งในนั้นก็คือการที่เราไม่ลืมพระเจ้าครับรู้จักนับพระพร และ รู้จักพระคุณของพระเจ้าในชีวิตของเราครับไม่หลงลืมพระองค์อาเมนนะพี่น้องครับนะ ขอบคุณพระเจ้าเราร่วมใจอธิษฐานนะครับ สาธุการพระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำเตือนของโมเสสกับชนชนอิสราเอลเมื่อหลายพันปีที่แล้ว และคำเตือนนี้ยังอยู่ในชีวิตของลูกในวันนี้พระเจ้าค่ะ พระเจ้าเมตตาลูกด้วยที่ลูกนั้นจะไม่หลงลืมพระองค์ ไม่หลงลืมการช่วยกู้ที่พระเจ้าเคยช่วยกู้ลูกในอดีต หลายต่อหลายเหตุการณ์ที่ลูกนั้นเข้ามาพึ่งพาพระองค์ ถ้าไม่มีพระองค์ลูกคงไม่มีวันนี้พระบิดาเจ้า พระเจ้าอย่าให้ใจลูกนั้นหยิ่งผยองขึ้น และคิดว่าความสำเร็จทุกอย่างนั้นมาจากน้ำพักน้ำแรงของลูก มาจากสติปัญญาและกำลังของลูก แต่ให้ลูกรู้ว่าเบื้องหลังสติปัญญา เบื้องหลังกำลัง เบื้องหลังน้ำพักน้ำแรงนั้น เป็นพระองค์ผู้ทรงประทานให้ลูกพระบิดาเจ้า เป็นพระองค์ผู้ทรงประทานโอกาสให้ลูก พระเจ้าข้าเมตตาลูกด้วยที่ลูกนั้นจะไม่มีใจหยิ่งผยอง เมื่อลูกมีชีวิตที่สุขสบายขึ้น เมื่อลูกมีบ้านหลังใหญ่ขึ้น เมื่อลูกมีรถขับ เมื่อลูกมีความสุขสบายในชีวิต ลูกจะไม่หลงลืมพระเจ้าและรักพระเจ้ามากขึ้นในชีวิตของลูกพระบิดา ขอบคุณพระองค์เจ้า อธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องหลายคนเราหลงลืมพระเจ้าง่ายๆครับ เมื่อเราสุขสบาย เมื่อชีวิตเรามีพร้อมทุกอย่างพี่น้องครับ นะอย่าเราเป็นแบบนั้นนะครับ เหมือนที่โมเสสบอกนะ สร้างบ้านดีๆ อยู่ในบ้านดีๆ ฝูงแพะแกะทวีขึ้น เงินทองทวีขึ้น พี่น้องครับ ทุกสิ่งเหล่านี้มาจากพระเจ้าครับ และให้เรารู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าอวยพระพรเราเหล่านี้นั้น เพื่อเป็นพรให้กับเราแน่นอนครับ พระเจ้าอยากอวยพรเรา และเป็นพรให้ผู้อื่นด้วยพี่น้องครับ และไม่หลงลืมพระเจ้า อาเมนนะพี่น้องครับนะ รักพระเจ้า เดินกับพระเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อ นะ หวังว่าคำหนุนใจคำเตือนสตินี้ ของโมเสสจะเตือนสติพี่น้องในวันนี้ด้วยนะพี่น้องนะครับนะ ขอบคุณพระเจ้านะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ พระเจ้าอวยพรครับ